ในเกม Minecraft หนึ่งจุดแปด อยู่กับคุณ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 อะไร
สวัสดีค่ะ oil gamer ค่ะ
โอเค อยู่กับ oil gamer ทำไมแน่ก้มอะไรแบบนี้นะคะ คุณออยคะโอ้โห วันนี้เรามาเล่นอะไรกัน
คุณเยียนทำไมมันเล่นยากจังเลยอะ
โอเค เดี๋ยวเรามาเล่นซ่อนแอบกันดีคะ กดเข้า
โอเค
ออกแล้วก็ทำเหมือนเดิม
กดออก แล้วก็ทำเหมือนเดิม
โอ้โห กดเข้าวิดีโอนะคะคุณออย คุณทำเป็นป่ะคะนี่ แล้วก็กดให้มันเป็นแบบนี้ แล้วก็กดให้มันเป็นแบบนี้ อันนี้ อ่า แล้วก็กลับไปเลยค่ะทุกคุณออย
ขอบพระคุณมากค่ะ โอเค มา
มาโอนนะออกกันว่าใครได้เป็น
โอ้นอ
บอกบอกบน
ปะ
ใครการเป็นนะ
โอเค
โอ้ my god คุณจะซ่อนนั่นนะ
โอเค คุณเชียร์เป็นนะคะ
โอ้ตาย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 ประตูอยู่ซ้าย
นับสิ เร็วๆห้าสิบ
นับเท่าไหร่
ช้า ช้าห้าสิบ
เร็วร้อย
เร็วร้อย
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบสามสิบเอ็ดสามสิบสองสามสิบสามสามสิบสี่สามสิบห้าสามสิบหกสามสิบเจ็ดสามสิบแปดสามสิบเก้าสี่สิบ
ตอนนี้เราก็รอคุณเชียร์นับเสร็จเนาะ
สี่สิบเอ็ดสี่สิบสองสี่สิบสามสี่สิบสี่สี่สิบห้าสี่สิบหกสี่สิบเจ็ดสี่สิบแปดสี่สิบเก้าห้าสิบ
ไปยืมหน่อย
หาแล้วค่ะ
เออ
เอ้ยสวัสดี
มาเป็นเลย
โอเค
ค่ะ เล่นเลย ครอบอยู่ในห้องนี้ นับเลย นับนับ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เจ็ด แปด
หกหกไฮ
เก้า สิบ เอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม
เรายังเนียนนะทุกคน
ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ สามสิบเอ็ด สามสิบสอง สามสิบสาม สามสิบสี่ สามสิบห้า สามสิบหก สามสิบเจ็ด สามสิบแปด สามสิบเก้า สี่สิบ สี่สิบเอ็ด สี่สิบสอง สี่สิบสาม สี่สิบสี่ สี่สิบห้า สี่สิบหก สี่สิบเจ็ด สี่สิบแปด สี่สิบเก้า ห้าสิบ เริ่มแล้วนะ
ข้างล่างก็มีนะคะคุณออยค่ะ
ฮะ มีเหรอ
มีห้องที่มันมีสีสันสดใสค่ะ
อ๋อ โอเคเจอละ ไปหากันเลย มันต้องมี เจอแล้ว โอเค เราก็ค่อยๆลง โอ้โห อะไรเนี่ย สมบัติประจำทีวีของฉันเลย โป้ง เคคุณเชียร์เป็นเลย
โอ้ตายตายตาย
เราต้องปิดประตูใหม่
บิงซูบิงซูบิงซู
เอาเลยไป โอเค
โอเคเราก็ได้เป็นอีกหนึ่งรอบ เพราะเวรกรรมของเราแท้ๆ
เริ่มยัง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสาม
ร้อนนะลูก
สิบสี่สิบห้า
อ๋อ ห้องกลางนะ
เจ็ด แปดเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบสามสิบเอ็ดสามสิบสองสามสิบสาม สามสิบสี่สามสิบห้าสามสิบหกสามสิบเจ็ด สามสิบแปดสามสิบเก้าสี่สิบสี่สิบเอ็ดสี่สิบสองสี่สิบสาม
ไม่ไปทำรายงาน
สี่สิบสี่สี่สิบห้าสี่สิบหกห้าสิบแล้วก็กระเป๋าตังค์สี่สิบเจ็ดสี่สิบแปดสี่สิบเก้าห้าสิบ
ไปอยู่ห้องแล้วดูหนังก็เก็บก็ค่ะ แล้วรถไปสักก่อน อันน้อยอันรถไปแปลงไว้แต่แรกว่าอยากให้อะไรจะน้องจะโทรมาให้ถ้ามามีขายไปส่งมาไปส่วนพวกกอปอนวัดส่วนรอบมันอันนั้นบัดขึ้นอาจจะก็น่ะไม่บัดขึ้น หมื่นป่ายน่ะ อาจจะพวกน้ำเหลืออันนั้นบอกหมื่นป่ายแม่ได้หรอได้เที่ยโอ้ อีเนาะ เออ ถ้ามันมามีใครน้องอย่าโทรมาก่อนให้เกียรติไปส่งน้อง
คุณออย
เออได้มีคนไปส่งละ
อ๋อมันขี่รถขึ้นในกระบอกเลยพี่
เออมันไม่บอกขึ้นก่อนนะก็ไอ้จ่าเป็นโทรแม่มันก็
เงียบๆนะทุกคน เงียบๆนะทุกคน
กี่ข้อกันแหละ
ที่ร้านเกมมาซื้อตำส้มมาโม่กันขนาดมันไหว
ไม่เจอง่ายหรอก
เต้เหรอซื้อที่ไหน
เขาซื้อข้างวัดเนี่ย
เงียบๆนะทุกคน
ฮะ
เขาซื้อข้างวัด
ข้างวัด
ตรงเนี้ย ร้านเกมรุ่มวัด
อุ้ยข้ามถนนละ
ตรงไหนเนี่ย ฮะ โอ้
ข้ามถนนไปข้างวัดตรงไหน
เอ๊ะ
เสียชาติข้างวัดตรงไหน
เจอแล้ว
จ้าข้างวัดตรงไหน
เฮ้
เสีย
ข้างวัดไหน ก่อน
โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
อ๋อที่ของผู้หลงมันน่ะ
นั่นละกะ
subscribe ให้เป็นกำลังใจด้วยค่ะขอบคุณ
ฮะ
ที่ถูกไปจ่ายสตางค์มันละกะอีนั่นละกะเน็ตบดียุงกันนะเนี่ยเขาได้ชั่วโมงเดียวเขาขึ้นมา
ค่ะ อ่าเสร็จละ
ที่ไหนวะได้ตังค์
แม่เดี๋ยวไปละบออย